เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะส่งมอบกันในวันนี้พี่ออสสวัสดีครับผม ครับคันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนั่นเองนะครับลูกค้าจะรับมอบวันนี้นะครับวันนี้มีส่งมอบทั้งหมดสองคันเมื่อกี้พี่ต่ายถ่ายให้ดูแล้วคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหลืออีกคันหนึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Space Cab สองจุดสอง เกรด L ตัวเตี้ยนะครับซึ่งพี่ต่ายเข้าไปดูรายละเอียดแล้วเป็นเกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นสีขาวตัวนี้จะเป็นขาวไซบีเรียนถ้าลูกค้านะครับ เลือกเป็นสีเทาเอลบรูซหรือสีบรอนซ์เงินราคาเนี่ยจะถูกปรับเพิ่มไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นก็คือ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทใครที่เลือกตัว L นะครับจะได้อะไรไปบ้างอันดับแรกเลยหน้าตาหล่อๆนะครับเหมือนตัวเกรด Z เลยคุณเลือกตัวเกรด Z ที่ท็อปกว่านะครับได้เบาะหนังก็จริงแต่ว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยเขาเหมือนกับเจ้าตัวเกรด L เลยนะอ่ะฝากระโปรงก็ใช่ใช้ตัวเดียวกันนะครับกระจังหน้าสองชั้นเป็นสีบรอนซ์เงินก็ใช่แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเกรด L ใช้เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับเจ้าตัวเลนส์ แอล อี ดี ไฟหน้านะครับเป็นแบบ multifunction หมายถึงว่าตัวไฟหน้าเขาเองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนี่ย นะครับเอาใกล้ๆเลยละกันตัวไฟหน้าเองเนี่ยเขาจะมีเจ้าตัว ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับหรือว่าเจ้าตัวไฟ daylight นั่นแหละนี่ตรงนี้ขออนุญาตชี้นะครับลักษณะเหมือนคิ้วเนี่ย <laughs> เจ้าเล่ห์นิดนึงในคิ้วนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาตอนกลางวันเป็นไฟ daylight นะครับตอนคืนจะถูกปรับเป็นไฟหรี่นั่นเองไฟหน้าสามารถปรับระดับได้มากถึงหกระดับไอถึงห้าระดับนะครับ เอ้ย ไฟหน้าปรับได้สี่ระดับขอโทษทีปรับได้สี่ระดับคือพอดีเรามองที่ กล้องนะครับมันก็เลยจะสับสนนิดนึงนะมันไม่ได้มองตัวรถเต็มๆเออนะครับสายตายังไม่ค่อยดีอยู่ด้วยตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนแบบนี้เลยอ่าถามว่าชัดเจนไหมก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ยเป็น ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ อีซูซุ ให้เลยนั่นก็คือระบบเบรก เอ บี เอส มีให้มันจำเป็นยังไงเวลาที่เราขับรถไปนะครับแล้วจำเป็นต้องเบรกฉุกเฉินเบรกกระทันหันแล้วถนนหรือว่าทางเนี่ยมันลื่นนะครับ โดยปกติถ้ารถที่ไม่มี เอ บี เอส นะครับล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยเขาก็จะล็อกเลยนะครับไม่สามารถขยับได้ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมทิศทางทิศทางของรถได้ <laughs> มันเป็นอะไรกันสำหรับลิ้นวันนี้ เอ๊ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถอดอะไรนะ <laughs> นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถที่มี เอ บี เอส เนี่ยล้อเขายังขยับได้ทำให้เราเนี่ยยังสามารถควบคุมหมุนพวงมาลัย ให้ทิศทางของรถเพื่อหลบสิ่งกีดขวางได้แล้วก็หยุดรถได้ในขณะเดียวกันถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วก็ระบบการสะเทือนด้านหน้านะครับเจ้าตัวเกรด L ตัวนี้ใช้เนี่ย ด้านหน้าจะเป็นคอยสปริงนะครับ อิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับ คอยสปริงให้ความนุ่ม โช้คเนี่ยก็ให้รถมันหนึบมันไม่โดดนั่นเอง แล้วก็เหล็กกันโคลงมีมาให้รับรองนะครับ สุดทุกโค้งจิกทุกโค้งแน่นอน ล้อแม็กเดิมเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone ติดฟิล์มนะครับ ด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง เจ็ดสิบ สำหรับเจ้าคันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ซึ่งถ้าพี่ต่าย ได้ออกรถใหม่นะครับ ก็กะกะว่าเป็น L นี่แหละ แต่ว่าอยากได้ออโต้ หลักๆเป็นแคปก็ได้ แต่ขอเป็นออโต้นะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ไปใส่โค้งใส่คอกอะไรบรรทุก มันคือตันหนึ่งมันก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับ เดินทางไกลสะดวกสบายใช้ได้นะครับ ภรรยาก็ขับได้ สามีก็ขับได้ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวกันชนท้ายของตัวเกรด L เนี่ย ชอบมากๆเลยนะครับ ลูกค้าชอบ ลูกค้าไม่ค่อยถอดเท่าไหร่ แล้วก็การวางตำแหน่งของแหนบนะครับ เมื่อกี้เราดูเจ้าตัวยกสูงไป เขาย้ายแหนบมาไว้ด้านล่าง แต่ว่าตัวเกรด L ตัวเตี้ยเนี่ย ทุกรุ่นนะครับ คุณไม่ต้องย้ายแหนบเลยนะ เขาจะอยู่ด้านล่างมาแบบนี้เลย ล้ออะไหล่ก็เป็น สิบหก นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวล้อกระทะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ สำหรับเจ้าตัว เกรด L คันนี้ หน้าจอนะครับ ใช้หน้าจอ แปด นิ้วเหมือนกับ สี่ ประตูยกสูงเลย เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ก่อนจะไปดูภายในนะครับ เครื่องยนต์พี่ต่ายก็ขออนุญาตแจ้งก่อนละกัน คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดสอง Max Force นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แล้วก็ตัวแรงบิดของเขาเองเนี่ย จะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร โอ้ แล้วที่สำคัญนะ เครื่องยนต์เนี่ย เขาไม่ได้เอาตัว หนึ่งจุดเก้า มาขยายลูกส่งลูกสูบอะไรนะ เขาทำใหม่ทั้งหมดเลย มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แน่นอน แล้วก็ตอนนี้ ได้เสียงตอบรับดีมากๆเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force เนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูภายในของเขาเป็นยังไงกันบ้าง พยายามถ่ายให้ดูทุกรุ่นนะครับ ประตูแคปเปิดเนี่ย เก้าสิบ องศาเลยนะ แล้วก็ประตูด้านหน้าเนี่ยเปิดได้กว้าง มันจึงทำให้เราเข้าไปภายในตัวรถไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณแคปนะครับ หรือว่าขึ้นไปนั่งด้านหน้าเนี่ย เข้าไปได้อย่างสะดวกสบาย ชุดเก็บเครื่องมือนะครับ จะอยู่ด้านใต้เบาะแคปนะครับ ขออนุญาตชี้ เบาะแคปเรามีให้ ประตูแคปเปิดได้กว้างขึ้นลงสะดวก มีจุดยึดมากถึง สอง จุดนะครับ แล้วก็ภายในบริเวณแคปของเขาเนี่ย ก็จะมีบุนุ่มให้ ตัวนี้คนนั่งได้นะครับ เอาของมาวางได้ อย่างเราไปซื้อของแมคโครอะไรอย่างเงี้ย ของที่มันจะเปียกเนี้ย เราก็มาใส่ไว้ในบริเวณเจ้าตัวแคปนี้ได้นะครับ สะดวกสบายอรรถประโยชน์ แล้วก็ สะดวกสบายด้วยกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกด้านข้างนะครับ ก็เป็นไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วเช่นเดียวกัน สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นเจ้าตัวสีดำด้าน ข้อดีของการใช้สีนี้คือให้อารมณ์ที่ดิบนะครับ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันลำโพงนะครับ เกรด L มีให้ หก ตัว แล้วก็ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ จะเป็นตัวนี้ ฝากระโปรงด้านข้าง น้ำมันนะครับ เติมดีเซลนะครับ เป็นดีเซลทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซล เป็นยูโรห้า เห็นไหมก็จะมีปุ่มตดตรงนี้ <laughs> กดให้รถตด แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปทำนะ ถ้าเราใช้ปกติเดี๋ยวเราก็จัดการเขาเอง ปรับระดับไฟหน้า สี่ ระดับนะครับ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเน้นเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงให้ แล้วก็หน้าจอจะเป็นมาตรฐาน แต่ว่าบอกข้อมูลการขับขี่ทุกอย่างได้ชัดเจนนะ เหมือนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หน้าจอกลางนะครับ แปด นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายนั่นเอง แอร์นะครับ ออกแบบให้มีการใช้งานง่ายเพียงแค่สวิตช์การใช้งาน สาม ตัวเท่านั้น เกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ ก็มีตำแหน่งเกียร์ที่หัวเกียร์ แล้วก็สามารถบอกตำแหน่งเกียร์ที่หน้าปัดได้ด้วย เบาะของเขานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเบาะผ้าเกรดพรีเมียม อันนี้เราหุ้มไว้เฉยๆนะครับ อ่ะโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ลอยใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ